หน่วยที่หนึ่งเหตุผลเชิงตรรกะ กับการแก้ปัญหาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาคืออะไร เข้าสู่บทเรียน การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ หนึ่ง นำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆ สอง หารูปแบบของปัญหา สาม คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหา สี่ นำวิธีการแก้ปัญหามาแสดงเป็นลำดับขั้นตอนเราเรียกการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานี้ว่า อัลกอริทึม
ภารกิจพิชิตความรู้ คำชี้แจงหนึ่งให้นักเรียนเก็บดาวกิจกรรมให้ครบ ห้า ดาว ห้า กิจกรรม สอง ตอบคำถามให้ถูกต้อง สาม ทำครบ ตามเวลาที่มอบหมาย เริ่มเกม ด่านที่หนึ่งพาโป้ดูหนัง โป้วางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลในงานภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่องและพักรับประทานอาหารกลางวันในเวลา สิบสอง สามสิบ ถึง สิบสาม สามสิบ นาที ซึ่งมีตารางการฉายภาพยนตร์ดังนี้ ถ้าคุณเป็นเพื่อนโป้ คุณจะวางแผนการดูหนังอย่างไรให้ครบทุกเรื่อง หนึ่ง จัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์ได้ ดังนี้ สอง จัดลำดับการเข้าชมภาพยนตร์ในช่วงเช้า และพักรับประทานอาหารเวลา สิบสอง สามสิบ ถึง สิบสาม สามสิบ นาที ตามเงื่อนไข
สาม จัดลำดับการเข้าชมภาพยนตร์ในช่วงบ่าย และเลือกดูซูเปอร์แมนช่วงบ่ายเนื่องจากรอบในช่วงเช้าซ้อนกับเรื่องไดโนเสาร์ สี่ โป้สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนชมภาพยนตร์ได้ดังนี้ ด่านที่สอง ด่านที่สองเลือกของใช้ให้ถูกสถานการณ์ อธิบายเกมมีจำนวนหกข้อย่อยให้นักเรียนตอบอย่างมีเหตุและผลโดยพิจารณ์จากคำถามที่ครูได้กำหนดมาให้ ตอบถูกหนึ่งคะแนนตอบใบผิดศูนย์คะแนน คำถามข้อที่หนึ่งวันนี้ฝนตกหนักแต่นิดต้องเดินไปโรงเรียนเธอควรพกอะไรไปดีก ร่มมข รองเท้าโค หนังสือ ลูกอม เฉลยคำตอบกร่มเพราะเพราะร่มช่วยกันฝนได้ทำให้นิดไม่เปียก คำถามข้อที่สองไฟในห้องดับตอนกลางคืนนิดอยากมองเห็นของรอบตัวควรใช้สิ่งใดก เทียนขอ ดินสอคอ สมุดงอ ลูกบอล เฉลยคำตอบก เทียนเพราะเทียนให้แสงสว่าง สามารถมองเห็นของในที่มืดได้ คำถามข้อที่สามคุณครูให้การบ้านเรื่องคณิตศาสตร์ แต่นิดไม่มีเครื่องคิดเลขเธอควรทำอย่างไร ก เล่นเกมขอ เขียนคำนวะด้วยมือคอ นอนงอ ฟังเพลง เฉลยคำตอบขอ เขียนคำนวณด้วยมือเพราะสามารถแก้โจทย์ได้โดยใช้สมองคิดแทนเครื่องคิดเลข คำถามข้อที่สี่นิดอยากโทรบอกแม่ว่าเลิกเรียนแล้ว ควรใช้สิ่งใดดี ก ตุ๊กตาขอ เขียนคำนวณด้วยมือคอ โทรศัพท์งอ ฟังเพลง เฉลยคำตอบคอ เพราะโทรศัพท์ใช้ในการสื่อสารได้ คำถามข้อที่ห้าแดดร้อนมากแต่นิดต้องเดินไปตลาดเธอควรพกอะไรไปด้วยก ลูกอมขอหนังสือคอโทรศัพท์งอหมวก เฉลยคำตอบงอเพราะหมวกช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้ร้อนศีรษะ คำถามข้อที่หกนิดอยากฟังเพลงโปรดของเธอแต่ไม่อยากรบกวนคนอื่นควรใช้อะไรดีก หูฟังขอลำโพงคอโทรศัพท์เองหมวกเฉลยคำตอบกเพราะหูฟังช่วยให้ฟังเพลงได้โดยไม่เสียงดังรบกวนผู้อื่น ด่านที่สามด่านที่สามครัวนักคิดเชิงตรรกะ เชฟมาม่าขั้นเทพ จงเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องหนึ่งใส่มาม่าลงในน้ำเดือดสองต้มน้ำให้เดือดสามเทน้ำใส่หม้อสี่ใส่เครื่องปรุงรสห้าปิดแก๊สแล้วเทใส่ชาม เรียงลำดับเหตุการณ์อย่างมีเหตุผลการต้มมาม่าที่ถูกต้อง เชฟไข่ตุ๋นสมองไว จงเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องหนึ่งเติมน้ำหรือน้ำซุปสองตีไข่ให้เข้ากันสามตอกไข่ใส่ถ้วยสี่กรองไข่ให้เนียนห้านำไปนึ่งจนสุก เรียงลำดับเหตุการณ์อย่างมีเหตุผลการทำไข่ตุ๋นที่ถูกต้อง ด่านที่สี่ด่านที่สี่เกมรหัสลับนักสืบตรรกะ นักเรียนได้รับบทเป็นนักสืบตรรกะซึ่งต้องไขปริศนาเกี่ยวกับสามคนปริศนาโดยใช้คำใบ้ที่ซ่อนอยู่เพื่อหาคำตอบว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนและใครชอบสัตว์ชนิดใด คำถามใครเป็นเจ้าของปลาทองคำใบ้แพรวไม่ชอบสัตว์ที่เห่าได้ต้นมีสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งนัดไม่เลี้ยงปลา เฉลยต้น คำถามบ้านใครอยู่บ้านตรงกลางคำใบ้บ้านของต้นอยู่ติดกับบ้านของเมบ้านของแพรวอยู่ซ้ายสุดบ้านของนัดอยู่ขวาสุด เฉลยต้นคำถามใครคือคนที่ชอบอ่านหนังสือคำใบ้คนที่ชอบอ่านหนังสือไม่สวมหมวกต้นสวมหมวกนัดถือดินสอ เฉลยเม ด้านที่ห้าด้านที่ห้าเส้นทางไหนใกล้ที่สุด ผู้นักเรียนสังเกตเส้นทางและดูว่าเส้นทางไหนที่ถึงเป้าหมายได้ไวที่สุดและนักเรียนสามารถหาได้กี่เส้นทางที่สามารถมาถึงเป้าหมายได้ สรุปเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหาคือการใช้เหตุผลอย่างมีระบบเพื่อแก้ไขปัญหาโดยไม่เพียงพึ่งการเดาหรือโชคแต่ใช้ข้อมูลการวิเคราะห์และความคิดเชิงเหตุผลในการหาทางออกที่ดีที่สุด